จับตาสัมพันธ์คู่รักสุดฮอตจริงหรือไม่ผู้ใหญ่สั่งให้ลดความหวาน อีกหนึ่งคู่รักที่โดนจับตาความสัมพันธ์มาตลอด ขยับตัวทำอะไรก็ถูกโจมตีเป็นกระแสดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ สำหรับคู่ของเบสรักวนีคำสิงห์และหนุ่มตงตงกฤษกร แต่ดีกรีความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงไป การันตีจากปากของสาวเบสรักวนีเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ายังคบกันอยู่ เพียงแค่ไม่ลงรูปคู่ในไอจีแต่ความหวานไม่ได้หายไปใครที่ดูคลิปยูทูบหนูก็ยังถ่ายกับพี่เขา แต่แค่ในไอจีไม่ได้ลงเฉยๆคือพี่เขามีละครก็ให้เขาทำงานตรงนั้นเรายังเจอกันปกติ แต่การถ่ายรูปไม่ค่อยลงเพราะถ้าลงแล้วมีปัญหาหนูก็ไม่ลงดีกว่าก็คบกันสองคนก็สบายใจ ก่อนหน้านี้เวลาลงรูปมีกระแสทั้งบวกและลบค่ะแต่หลักๆก็เกิดจากการคุยกันพี่เขาก็ทำงานด้วย ซึ่งงานพี่เขามันก็ไม่ได้ลงได้ขนาดนั้นก็เลยโอเคงั้นเราก็ไม่ลง ส่วนกระแสข่าวที่ฝ่ายชายถูกผู้ใหญ่ขอให้ลดความหวานเบสบอกว่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปถามพี่เขา แต่สำหรับหนูลงได้แต่ถ้าหนูไม่ได้ลงเยอะเดี๋ยวก็ด่าหนูอีกว่าลงเยอะก็เลยแบบว่ารอเขาก่อนละกัน ที่ผ่านมาเราไม่ได้ปรับกันเพราะเราสองคนค่อนข้างคลิกกันมากๆไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากรอบตัวเราทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างกระแสต่างๆการพาดหัวข่าว ซึ่งฝ่ายที่คิดมากก็น่าจะเป็นฝ่ายหนูคือเราเป็นผู้หญิงเวลาเราโดนด่ามันก็เจ็บ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ตรงเพราะเขาไม่เคยแวบเลยก็ยืนยันว่าเข้าใจกันดีปัญหาไม่ได้กระทบความสัมพันธ์ค่ะ เขาก็ยังหนักแน่นที่จะจับมือกับหนูต่อเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อเรามั่นใจกับเขา แต่เราห้ามคอมเมนต์คนอื่นไม่ได้ห้ามคนภายนอกไม่ได้คือหนูกับพี่เขาปกติมันเหมือนเดิม แต่ว่าปัจจัยภายนอกมันมีปัญหาเข้ามาเราก็คุยกันพี่เขาก็บอกว่าเดินไปด้วยกันต้องจับมือกัน